คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม จะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่ะ โอ้โห อัดอั้นตันใจไม่ได้เล่นเกม เออ เมื่อวานมันปิดปรับปรุงนะครับ ปิดปรับปรุงจนมาถึงวันนี้นะ เพิ่งเปิดตอนเก้าโมงกว่าๆนะครับ โอ้ผมไม่ได้เล่นเลยนะ ก็รอบนี้มาในช่วงเที่ยงนะครับ กับช่วงกุลักในรอบเที่ยงนะ อ่า ในกลุ่มประมาณนี้นะครับ เริ่มได้ไม่นานนะเพิ่งเริ่ม อ่ะ ส่วนมากเขาไปมาจองนะครับ คุณจ้างมาเติมนะแจ้งเข้ามา เที่ยงถึงบ่ายนะครับ สองค่ายแค่ละสี่เกมเหมือนเดิม นะ สำหรับรอบนี้เราจะมาจัดกิเลนกันละกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่มาจองก็เล่นบ่อยแล้วอะ อ่ะ ไปกิเลนบ้างละกัน ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาจัดกันเลยดีกว่านะครับผมไปลุย อ่ะ จัดมานะครับ ทุน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า นะ กับทุนของเราเมื่อวานนะครับ เหลือมา เริ่มที่เบ็ดสิบเลยนะ
Okay.
โอเค มีวาย เจได้ สิบสาม โอเค <laughs> นึกว่าจะมีคอมโบ ยังไงเพื่อน อือหือ จะมาครับเทอร์โบนะ
Okay.
คิดอะไรไม่ออกก็บอกเทอร์โบนะครับ กับออโต้สามสิบนะ <laughs> ยังไงได้สิบ เจหนึ่ง เหรียญสอง โอ้โห วาย เสียดายชิบหาย ได้ถุง ยังไงเพื่อน อือหือ โอเค เหรียญคิว มาซื้อเลยนะครับ เปิดแรก เบ็ดสิบ โอ้โหเชีย คูณเยอะ แต่หมุนน้อยมาก หกคูณสี่ อือหือ <laughs> เชียร์แล้ว คิวได้ก่อน สิบสามมา ได้เจ เคสองสิบสาม โอ้โห สุดท้ายยังไง โอ้โห ไอ้เหี้ย ห้าบาท โอ้โห กูจะตาย ซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบ โอ้โห ยังไง เชี่ย เปิดไม้แรก อืม รับไม่ได้นะครับ ห้าบาท โอเค มีคอมโบ เจ สอง อือหือ ผักมา ผักเค โอ้โห สักหน่อยนะเพื่อน อย่างเซ็ง ถุงหนึ่ง ยังไง โอเค มีคอมโบ จัดมา ยังไงต่อ โอเค เออ โอเคครับ เคได้ เอ อือหือ ข้างในไม่จ่ายนะ ข้างนอกก็ยังไม่แจก เอ ได้ เจ ได้ โอเคครับ มีไว้สองตัว หมูคิว เคหนึ่ง โอเค ร้อยสี่สิบเอ็ด สิบหนึ่งมา ได้ เจ สาม จัดให้ ได้ถุงนะครับ ตอนนี้ หูถุง A โอเค หกสิบสี่ เจ หนึ่ง โอเคครับ มี Y โอ้โห ได้คิว <laughs> อย่างได้ มาครับ รถเบ็ดซื้อนะ สี่ตัว โอเค ต่ออันนี้หมุนเยอะ เพิ่มคูณมาอีกหนึ่ง สิบเอ็ดคูณสองนะครับ อืม โอเค ฟรีมาสอง ช่วงนี้ไม่สบายด้วยนะครับ เจ็บคอนะ สิบ เจ เค โอ้โห โอเค ได้ เค สิบหนึ่งมา สิบหนึ่งพักหนึ่ง จะรอดไหมเนี่ย เค ได้ เปลี่ยนเป็น เหงาว่ะ <laughs> เชี่ยอะไรวะนะ จัดคอมโบคอนโทรลสักทีนึงมา นะ แบบโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าอย่างเงี้ย คิวมาก่อน เค สองมาครับ อือหือ ห้าบาท <laughs> เคได้ เอ สาม มา โอ้ สุดท้าย อือหือ เจ๊ง ร้อยแปดสิบสี่ มาครับไปสิบ เชี่ยอะไรวะนะ ผักมา โอ้โห ได้คิว เอ สาม ผักหนึ่ง โอเคครับ คิวกับสิบ ผักได้ โอเค จัดมา มีวายต่อ เคเหรียญ อือหือ ดอกนี้สองร้อยแปดสิบ เอาดิ เอาดิ โอ้โห สามร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ เราได้กบด้วยนะเมื่อกี้อ่ะ เค สาม ได้ มี Y J ต่อ มี Y ต่อครับ ผัก K ถุงด้วย เอาดิ มา เหรียญหนึ่ง อุ้ยได้ผัก เหรียญหนึ่ง เค สาม โอ้โห เจ็ดสิบเจ็ด สงสัยจะขอเยอะไป มา ขอลดเบ็ดซื้ออีกหนึ่งรอบ มันจะไม่ให้เราเชียวหรือ อันนี้ไม่มีคูณครับ หมุนอย่างเดียว ยังไงนุ่ม มี Y ได้ K ก่อน J หนึ่งถุงสาม มาได้ A นะครับ ต่ออีกสักหน่อย อือหือแปดบาท K สิบสอง สิบ โอเคครับ สวย เหรียญ Q สาม มา ได้ Q ได้ Q ถุง มี Y เหรียญผักได้ จัดมาดี ดอกนี้เท่าไหร่ หกสิบสามครับ ขอ J ช่องแรก เออ เอาดิวะ สองร้อยสิบหก มาดี คิว เอ โอ้ ไม่มีคูณแต่คอมโบยับอ่ะ พอมีคูณ <laughs> เชื่อไม่จ่าย เอามา <laughs> ตอนนี้เป็นกำไรแล้วนะครับ บอกเลย ห้าร้อยหกสิบสอง โอ้ นี่แหละ เพิ่งซื้อได้กำไรไม้แรกนี่แหละ สี่สิบสอง คิวสามมา อืม คูณสิบห้าไปแล้วนะครับ เหลือหมุนอีกเยอะ แต่อย่าเพิ่งว่าวแล้วกันนะ ยังไงเพื่อน ไอ้ยา เอ หนึ่ง เจ สอง มา <laughs> เฮ้ย มี Y ได้สิบ สักนิดนึง โอ้โห สามสิบสอง เคได้ คิว หนึ่ง สิบสาม ผักสอง อ่ะ ขอเยอะนะเนี่ย ขอทุกอย่างที่มันจะได้ มาดิ อืม ถุง ร้อยยี่นะครับ โอเค ทุนเริ่มกลับมาละ อุ้ย เอ ดอกนี้ สามร้อยสี่สิบสอง มาดิ มาดิ โอเค ไม้นี้ถือว่าเป็นกำไร จบสวยๆ คูณถึงยี่สิบนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ โอเค ทุนผมกลับมาละ กลับมาพันสองละ <laughs> ได้กำไรมาสามสิบ ไอ้เชี่ย มา เบ็ดสิบ เดี๋ยวเราจะซื้อ ซื้อเบ็ดสิบนี่แหละเนาะ เผื่อว่า มันอาจจะดี เพราะไม้นี้เราดี หรือว่าปั้นแล้วไปซื้อเบ็ดยี่ดี มาซื้อเลยนะครับ โอเค คุณมาหนึ่ง ได้เพิ่มมาหนึ่ง อือหืออย่าเพิ่งเงียบ โอ้ยขอให้ถึงพันห้าเถอะอะ <laughs> อยากไปซื้อ อยากซื้อเบ็ดแพง คูณยังไม่ขยับเลยนะ โอ้โห เชี่ยละ อือไม่อย่างนั้นดิ จ่ายสักหน่อยนึง โอ้โห ว่าวรัวๆเลยครับ เอ้ย โอเค เค สาม K โอเคครับ คิว สาม เจ สอง ขอร้อง คิว สาม เจ สอง ได้ J สิบสอง คิว สาม มา โอ้โห ร้อยเก้าสิบหก เพิ่มฟรีมาอีกหนึ่ง โอ้โห มี วาย มี วาย ไม่แตก อือหือ เหงาโคตร เค โอเคครับ มามี Y ได้ เค เค ดอกนี้ เค ผักมาครับ สามร้อยแปดสิบ อือหือโอเค มี Y ต่อ สิบไม้นม สิบ เค ดอกนี้ สองร้อยเจ็ดสิบ โอเค เชี่ย หกร้อยสี่สิบแปด กำไรผมมาละ โอ้โห โคตรเหงา นึกว่าจะตายแล้วนะครับ ผักมา ได้เค สิบสามเจสองเหรียญหนึ่งมาอะไรจะลง ร้อยแปดสิบสองสุดท้ายแล้ว ได้สิบ เปลี่ยนเป็นอะไร A อือหือโอเค หนึ่งพันหกสิบแปด ถือว่าเป็นกำไรนะครับอ่ะถึงพันห้าด้วย จัดไปเบ็ดยี่ ผมจะซื้อนะผมบอกเลยว่าผมจะซื้อ อุ้ย อยู่ได้เหรียญมา อือหือ โอ้โหเล็กน้อยจังวะ เอ้าไอ้เชี่ยโอ้ยหมุนเลย เอาใหม่เด้งเด้งขึ้นมาใหม่ โอเค ได้ได้ อืมอีกนิดนึง เชี่ย ลืมดูตังดูแต่หน้ากระดาน หมุนเกินนะครับ อู้ย หน้าสวย โอ้โหเล่นมา สิบกว่านาทีแล้วนะ ทุกทีไม่ได้อยู่นานขนาดนี้นะ โอเคมาครับถึงพันห้าจัดมาซื้อเลย วัดใจ <laughs> โอเค ถือว่าทรงสวย สิบสามคูณสอง อืมถุงทำไมไม่อยู่ข้างหน้าวะ จะหมุนเยอะคูณเยอะยังไงนะครับแต่ถ้ามันไม่จ่ายนะเราก็นั่งดูมันเบ้าอย่างเงี้ย เออ จัดมาก่อนเค หกบาท เจได้ อือหือเหงามากนะ เค เจ โอ้ สู้หน่อยดีวะ <laughs> สัตว์ โอเคเอเหรียญ ร้อยหกสิบแปด ได้เจ เคสิบลงมา ได้สิบ เคสองเหรียญสาม โอ้ยผิดช่องอ่ะเพื่อน โอเคตัวแถมมาเยอะอยู่รอบนี้ ยังไง กูเนี่ยจะขีดแล้วนะ เหนื่อย เชื่อเล่นโคตรนาน โอ้โหสองสามสอง โอเค ยังรอด คูณสิบเจ็ดแล้วอะ โอเคครับ เหรียญดอกนี้ เท่าไหร่ โอ้โหพันหก เลิก บอกเลยเลิก หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสองนะครับ ขึ้นสองพันอะพอ ไม่เอาแล้ว เชี่ยเล่นอะไรมาได้ เกือบจะยี่สิบนาทีอะ โคตรจะฝืด สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โอ้สิบเก้าหมุนนะครับ โคตรเยอะ แต่จ่าย น้อยมากนะ พอแล้วครับ พอจริง เอาทุนมา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า ตอนนี้มี สองพันสามร้อยห้าสิบสาม ก็ตีรวมๆกลมๆนะครับ กำไรพันหนึ่งพอเล่นโคตรนานนะ จะยี่สิบนาทีแล้วนะครับ โอเค อ่ะ เหมือนเดิม ก่อนจากฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ